สวัสดีครับทุกท่านครับ มาดูแยกบ้านบิงนะครับ ในสมัยก่อนตอนที่แยกบ้านบิงตอนที่ถนนเส้น 220 ยังไม่ได้ขยายเป็น4เลนนะครับ บริเวณนี้ก็สามารถ เลี้ยวขวา ไปยังอำเภอวังหิน หรือไปยังเมืองศรีสะเกษได้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นถนน4เลน ตรงนี้ก็ปิดเลยนะครับ แล้วก็จะต้องไปกลับรถมานะครับ นี่แหละครับก็คือแยกบ้านบิงนะครับ แยกบ้านบิงอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งใครจะไปวังหิน หรือเข้าเมืองศรีสะเกษจะต้องมากลับรถตรงนี้นะครับ บริเวณของแยกบ้านบิงไม่เหมือนสมัยก่อนตอนที่ เป็นแค่ถนน2เลนแบบสวนกันไปกลับก็จะ สามารถเลี้ยวขวาไปได้เลย หรือใครมาจากขุขันธ์ ก็สามารถที่จะเลี้ยวขวาไปยัง บ้าน ตะเคียนได้เลยนะครับ ไปล่องกระโพได้เลยนะครับ ตอนนี้ต้องมากลับรถตรงนี้นะครับ แล้วก็ เพื่อไปที่ อำเภอวังหินนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือบรรยากาศของแยกบ้านบิง อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับป้ายบ้านบิง บ้านบิงตำบลดองกำเม็ดอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ แยกบ้านบิงก็สร้างกำแพงแล้วก็ปิด เป็นกำแพงสูงนะครับ ตรงเกาะกลางไม่สามารถที่จะ ตัดผ่านได้เหมือนสมัยก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ จากแยกบ้านบิงก็จะมาถึงบ้านกันจานนะครับตรงนี้ เอาละครับคุณผู้ชมครับให้ทุกท่านดูบรรยากาศของแยกบ้านบิงกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ